สวัสดีค่ะ หน้าเบลอเธอเลยนะคะ สวัสดีนะคะทุกคนไม่กล้อง สวัสดีค่ะไม่ได้เจอกันตั้งนานนะคะนานนมนานมากไม่ได้เจอกันนานมากนะคะเพราะว่าดิฉันนะไปเที่ยวมานะคะก็เลยไม่ได้เจอกันนานมากเลยทุกคนนะคะก็ สำหรับวันนี้นะคะเราจะพูดกันหนึ่งเพื่อเรื่องอะไรกันดีนะคะวันนี้ ก็ต้องพบกับ อืม กล้าที่จะ react คิดถึงทุกคนมากเลยนะทุกคน ซึ่งวันนี้นะคะก็ถึงเวลาแล้วนะคะที่เราจะต้อง react เนื่องจากที่ฉันหายไปนานนะคะแล้วทุกคนก็ comeback เต็มไปหมด เต็มไปหมดเลย ดิฉันไม่ว่างเลยดิฉันก็ไม่สามารถทำได้ แต่ดิฉันก็จะหาเวลามาให้ทำให้ได้นะคะทุกคนก็พยายามที่จะทำนะคะอะไรนะคะเนี่ย อ๋ออันนี้เป็นตอนนี้เป็นสิวนะคะทุกคนไม่อะไรนะคะ นะคะแล้วคราวนี้ก็เลยแบบอืมเริ่มจากทำจากวงอะไรก่อนดีเพราะมันเยอะนะคะแต่ก็จะพยายามเอาขออนุญาตที่แบบทำแค่ที่เราอยากฟังละกันนะคะ ที่จำเป็นเนาะเดี๋ยวย้ายขึ้นย้ายตัวเองก่อนนะคะก็ จากที่กล้องโฟกัสดิฉันหน้าหรือยังอืมหน้าใหญ่มากก็คือหลังจากที่ดิฉันนะคะไปดูมานะคะว่าใคร comeback มาบ้างนะก็ได้ผลสำรวจมาว่าที่ฉันอยากดูนะคะแล้วก็ไปดู teaser มานะคะก็คือหนึ่ง PENTAGON เพราะว่า เริ่มที่วันนี้เราจะเริ่มที่ PENTAGON ก่อนนะคะเพราะว่าเขาบอกว่า ที่สุดของปี ไม่รู้จริงไหมแต่ก็ นิดนึง <laughs> นะคะก็ขอเริ่มที่เพลงขอเริ่มที่ PENTAGON ก่อนแล้วกันนะคะก็คือเพลง Daisy นั่นเองอ่า อ่า เขาบอกว่าเพลงนี้เนี่ย ที่สุดของปีที่สุดของบอยแบนด์ปีนี้คือเพลงนี้เลยขนาดนั้นเลยดิฉันก็งงมากว่าขนาดนั้นเลยแต่ถามว่าดิฉันชอบเพลง PENTAGON ขนาดไหนดิฉันชอบเพลง PENTAGON ทุกเพลงเอาคิดดูว่าคือว่าทุกเพลงที่แปลว่าทุกคือเป็นบอยแบนด์ไม่กี่วงนะคะที่ฟังทุกเพลงนะคะ ซึ่งแบบปลื้มก็แบบฟังแบบน้อยมากนะคะที่แบบฟังทุกเพลงอะไรประมาณเนี้ยมีแค่ไม่กี่วงหรอกอะไรประมาณเนี้ยอืมซึ่ง PENTAGON ก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ชอบเพลงในบั้มหลายเพลงมากกับทุกเพลงเลยอะไรอย่างเงี้ย เพลงในเติ้ลอ่ะชอบทุกเพลงฟังทุกเพลงนะคะ อ่าก็ จากเพลงที่แล้วนะคะตอนตั้งแต่ ตามตั้งแต่ มาแล้วค่ะทุกคน <laughs> โทษทีเมื่อกี้กดผิด นะคะ ก็ปลื้มก็ไปดูนะคะ ก็คือปลื้มชอบเพลงเพนทากอนตั้งแต่แรกแหละตั้งแต่ คือมันเริ่มตามจริงตอนเพลงชายนะเออแล้วก็เป็นเพลงไอ้เพลงน้องกบ อืมก็หลังจากนั้นก็ตามมาเรื่อยๆนะคะอืม ตอนเพลงชายก็ตอนแรกเพลงชายเพิ่งมาติดเพลงชายตอนมันเลิกเลิกไปแล้วเนี่ยตอนที่มันแบบกระแสช่วงแรกๆอ่ะเพลงอะไรฟังเพราะแบบด้วยความว่าเราไม่ชินหูกับเพลงบอยแบนด์เนาะเราฟังแต่เพลงเกิร์ลกรุ๊ปอะไรเงี้ยก็เลยไม่ค่อยได้ฟังนะคะแต่ว่าพอมานั่ง รู้จริงๆคือ พี่หุยนะคะแต่งเพลงดีมาก <laughs> พี่หุยแต่งเพลงดีทุกเพลงเลยอย่างนี้เลยนะคะก็เลยติดตามพี่ติดตามของพี่หุยนะคะอืมแล้วคราวนี้เราก็แบบเออคราวนี้ก็เรียกเมนได้นะคะก็คือพี่ฮงซอกเนาะแล้วก็ อูซอกเออใช่ไหมชื่อชื่ออูซอก <laughs> จำชื่อเมนไม่ได้ เออคนกับเออดิฉันกับการจำชื่อนะคะเป็นเรื่องที่ยากมาก นะคะก็ โอ้ยดูเลยแล้วกันขี้เกียจพูดพูดเลยสลัดยาวๆยาวไป ขอฟังก่อนเลยแล้วกันทุกคน พูดไม่รู้เรื่อง ขอฟังก่อนเลยนะคะ <coughs> เขาบอกว่าเพลงที่สุดแห่งปีเดี๋ยวก็จะฟังดูว่าปังไหม
거짓말 같은 넌 거지 같은 기억
โอ้อูซอนี่
다시 돌아가고 싶지 않아.
อ๋ออ๋อ member จีนกับนางกับอะไรเนี่ยชื่ออะไรนะฉันลืมชื่อ โอ้พี่ฮุย นา
아주 아주 오래오래 멀리 멀리 떠나가길 바래. 아주 아주 오래오래 나의 곁을 그리워하길 바래. 자기 따위 no mercy.
อืม
네가 뭐라던 간에 아무 상관없고 내게 돌아가길 바래. 내 꿈속에 한 송이 데이지 난 그 사랑의
อ๋อยูโตะอ่ะ
없을 뿐인데 다칠 것 같아. 새하얀 꽃잎의 데이지 속에서 난 또 crazy. 올가리처럼 너를 죽도록 너를 사랑했는데 고작 이게 뭐야. 거짓말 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 거짓 데이지. 미안해 밤이 늦었어요. 못다한 말들이 있어서 왔네요. 맨정신에 난 옛 기억이 가물가물해. 내 맘은 맘은 왜 자꾸 머뭇머뭇해. 차가워진 너의 눈빛 바래진 붉은 빛 네가 뭐라던 간에 아무 상관없고 내 꿈속에 한 송이 데이지 난 그 사랑의 데이지 너 하나 없이 부는데 미칠 것 같아. 새하얀 꽃잎의 데이지 그 속에서 나도 crazy 올가미처럼 너를 쫓고 너를 사랑했는데 고작 이게 뭐야. 거짓말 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 거짓 사랑의 데이지 거짓말에 눈물 짓는 사랑 꽃을 피우는 파란색 야야야 멀리 날아가 야야 거짓말에 눈물 짓는 사랑 거지 같아 너란 그런 사랑 새하얀 꽃잎의 데이지 이젠 그만 좀
ดีมาก
너를 죽도록 너를 사랑할 수 있기에 행복했다.
เดี๋ยวจะร้องไห้ ดิฉันอยากจะร้องไห้นะคะ ดีมาก ทำไมถึงไม่ได้แอคอะไรเลย ไม่รู้จะ react อะไร คือแบบ คือเหมือน มันเหมือน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มัน deep อารมณ์มาก คือแบบเราจนเราแบบ คือมันเป็นครั้งแรกเลยที่รู้สึกว่าแบบ เอ็ม วี มันแบบ คือผลงานมันดีจนแบบว่า เอ็ม วี มันไม่สามารถดึงความสนใจได้อ่ะ อุ้ย <laughs> อุ้ยมาก อุ้ยจริงอะเนี่ย คือมัน เพลงมันดีมาก เพลงมันดีจริงๆ ทุกอย่างแบบท่อนมันดีทั้งหมดเลย มันเหมือนเพลง มันไม่เหมือนเพลงยุคปัจจุบันอะเนาะ มันเหมือนแบบเรารู้สึกว่าเพลงมันเหมือนเพลงเมื่อประมาณสองสามปีก่อนอะไรเงี้ย อืม ที่แบบว่าช่วงที่เกาหลีบูมบูมอะไรประมาณเนี้ยนะคะ ก็รู้สึกว่าเพลงเพลงเป็น feel feel นั้นแล้วแบบคิดถึงอะคิดถึงแนวนี้อะไรอย่างเงี้ยคิดถึงแบบนี้ นะคะเป็นแบบ แนวเกาหลีเลยแหละ อืม แล้วเพลงมันดีมากทุกอย่าง คือไม่รู้ความหมายนะ ไม่ได้ไม่ได้เก่งภาษาเกาหลีขนาดนั้นนะคะ แต่ว่า แค่น้ำเสียงอะแค่โทนเสียงอะมันก็บีบอารมณ์แล้วอะ ดิฉันเหมือนอวยมากดิฉันเหมือนเป็น universe ก็จริงสิฉันก็เป็น universe จริงๆ <laughs> นะคะก็แต่แบบเพลงมันดีจริงๆแล้วเราแบบอยากให้ทุกคนไปฟังนะคะ ซึ่งแบบทำไมถึงไม่ได้ไม่ได้ react อะไรเลยก็อย่างที่บอกว่า เพลงมันดึงจุดสนใจเราไปแล้วอะเข้าใจไหม คือปุ้มรู้สึกว่าเพลงมัน เพลงมันดีมากเพลงมันแบบ เฮ้ยแบบเพลงแบบเพลงมันดีจริงๆอะไรอย่างเงี้ย เพลงมันดึงทุกสิ่งดึงใจเราไปเลยอะไรประมาณเนี้ยขนาดซิกแพคใครซิกแพคยูโตะซิกแพคพี่ฮงซอกก็ดึงความสนใจดิฉันไปไม่ได้ แต่ดิฉันจะเป็นคนอย่าง <laughs> เอ้ย เซ็กเชียลฮานามิไม่ใช่นะคะคือ อะไรก็ดึงดิฉันไม่ได้จริงๆตอนนี้คือเพลงอะไรก็ดึงเขาก็ดึงเพลงมันดีอะเอาจริงๆ เราแบบเราแบบเราตั้งใจฟังมากเพราะว่าทุกครั้งที่เพนทากอนออกเพลงอะปื้มจะปื้มจะตั้งใจฟังเพลงมากๆเพราะว่าแบบ คือแบบพี่เป็นคนแต่งอะไรอย่างนี้แล้วแบบโอ๊ยแล้วมันดีแบบทุกครั้งที่ออกเพลงแต่ละครั้งอะเราชอบมากอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันดีมากค่ะปื้มชอบมากๆคะแนน ก็คงจะต้องพูดเหมือนน้องจอยนะคะว่าสิบไปเลยค่ะ
สิบไปเลยค่ะ
แต่ว่าอันนี้จะไม่เพราะว่าพอพูดนะคะเพราะเพลงดีมากเพลงดีมากนะคะอยากให้ทุกคนไปฟังนะคะ ซึ่ง เพลงดีจริงๆแล้วอยากให้ทุกคนไปฟังนะคะก็ฝากติดตาม Pentagon อัลบั้มนี้ด้วยนะคะทุกคนก็ อยากให้ทุกคนอ่า ก็จบลงเท่านี้นะคะทุกคนก็เพราะว่าดิฉันยังมีคลิปอีกยาวไกลนะคะที่ต้องเริ่มอัดแล้วนะคะแล้วก็เริ่มตัดคลิปนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะคะทุกคนบ๊ายบาย